หมู่ที่ เก้า บ้านโคกงาม ตำบลผักขวง อำเภอทองแสนขัน เป็นพื้นที่นำร่องภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ด้วยบ้านโคกงาม ตำบลผักขวง มีพี่น้องเกษตรกรกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน เพาะปลูกข้าว ทั้งนาปีและนาปรัง กว่า หกร้อยห้าสิบสี่ ไร่ คณะทำงานระดับอำเภอ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตร หมู่เก้าบ้านโคกงาม จึงศึกษาวิเคราะห์และทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตลอดจนประเมินสถานการณ์ และศักยภาพของหมู่บ้าน เพื่อจัดทำแผนงาน โครงการและกิจกรรม บูรณาการพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อให้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน มีความครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้น โดยมุ่งเน้นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ก็คือข้าว จากการวิเคราะห์ปัญหาด้านการเกษตรของหมู่ที่ เก้า บ้านโคกงาม พบว่า ประสบปัญหาด้านต้นทุนการผลิต และราคาข้าวที่ไม่แน่นอน จึงเกิดแผนงานโครงการที่สำคัญ อาทิเช่น โครงการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโคกงาม เพื่อเพิ่มมูลค่าโดยการพัฒนาการแปรรูปข้าวเม่าให้มีรสชาติหลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้น เกิดรายได้ตามวัตถุประสงค์ การสร้างสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด